ในนามของตัวแทนคณะกรรมาธิการการกฎหมายยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน วันนี้กรรมาธิการการกฎหมายยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนนะครับ ได้พิจารณาเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องที่ บ้านเข็กน้อยนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งเป็นบ้านของอดีตผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนะครับ ซึ่งทางกองทัพจัดสรรที่ให้เข้าอยู่ตั้งแต่หลังสงครามเย็นนะครับ หลังจากพรรคคอมมิวนิสต์ยุติการสู้รบ แล้วก็เข้ามาร่วมกับรัฐบาล ปรากฏว่าการพัฒนาที่นั่นเป็นไปได้ยากครับ เพราะยังอยู่ในการดูแลของกองทัพ อบต.ตั้งขึ้นมาแล้วก็จะทำถนนหนทาง ขั้นตอนในการขออนุญาตก็ ยาวนะครับ 3-4 ปีก็ไม่ได้ทำโครงการ ขณะเดียวกันวันนี้ก็มีพี่น้อง อดีตผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนะครับ หรือถ้าพูดตรงๆก็คืออดีตตัวแทนของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย ในช่วงที่ต่อสู้ด้วยกำลังอาวุธกับรัฐบาลนะครับ ได้เข้ายื่นหนังสือเรียกร้อง ต่อคณะกรรมาธิการ ให้ช่วยพิจารณาปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านชวลิตวิทยาสุทธิ์นะครับ อดีตสสและอดีต รองประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมสมัยที่แล้วนะครับ ท่านเป็นผู้ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ท่านเป็นประธานอนุกรรมาธิการพิจารณาเรื่องปัญหาของผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยอย่างเป็นระบบทั้งหมด ผมขออนุญาตที่จะเรียนเชิญท่านชวลิตนะครับ มาแถลงถึงข้อร้องเรียนของพี่น้องที่มาวันนี้ทั้งหมด และคณะกรรมาธิการ ลงมติครับว่า เราจะรับเรื่องนี้เข้าพิจารณาในคณะกรรมาธิการ ในวันพุธหน้านะครับ โดยจะเริ่มพิจารณาตั้งแต่เวลา 9:30 น.นะครับ ถ้าสื่อมวลชนใดสนใจนะครับ ปัญหาที่ค้างมานาน 3-40 ปีนะครับ ก็เชิญเข้าร่วมรับฟังการประชุมได้ครับ เดี๋ยวเรียนเชิญท่านชวลิตครับเชิญเลยครับ
เรียน ท่าน สื่อมวลชนที่เคารพทุกท่าน ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณ ท่านวิทยาแก้วภราดัย ท่านได้กรุณา มาเปิด การแถลงข่าว เสร็จแล้วท่านก็ต้องรีบไปลงมตินะครับ ผมชื่อชวลิต วิชยสุทธิ์ เป็น รองหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย ในฐานะที่ปรึกษาประธานคณะกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรม และสิทธิมนุษยชน สภาผู้แทนราษฎร เรื่องที่ เข้าประชุมในคณะกรรมาธิการ การกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนในวันนี้นะครับ เป็น ผลพวงมาจาก การปฏิบัติตามคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรี ที่ 66/2523 มีปัญหาในทางปฏิบัติ คำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีดังกล่าว ออกในสมัยพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี เสนอโดยพลเอกชวลิตยงใจยุทธ ผู้บัญชาการทหารบก ในขณะนั้น ทำไมต้องติดตามเรื่องนี้ ผมเคยเป็นทีมงานของพลเอกชวลิตยงใจยุทธ มา ตั้งแต่สมัยรับราชการ เห็นว่านโยบาย 66/23 นั้น เป็นคุณูปการกับชาติบ้านเมือง สามารถยุติปัญหาความขัดแย้ง ในบ้านเมืองที่ พี่น้องประชาชนกับทางราชการขัดแย้งกันเป็นเวลาเกือบ 20 ปี เสียเลือดเนื้อ เสียงบประมาณของทางราชการมากมาย การยุติความขัดแย้งลงได้ นับว่าเป็นคุณูปการกับชาติบ้านเมือง ต้องชื่นชม รุ่นปู่รุ่นพ่อของเรา ที่มีแนวคิดนโยบายการเมืองนำการทหาร อย่างไรก็ตามการยุติปัญหาความขัดแย้งดังกล่าว มีพันธสัญญา ที่ให้ต่อกัน ระหว่างทางราชการ กับผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย ที่ออกจากป่ามา นั่นก็คือ เมื่อเขาอยู่ในป่านานๆกลับออกมา ก็ต้องจัดที่ดินทำกินที่อยู่อาศัย ให้กับ ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย เวลาผ่านมา เกือบ 40 ปี ข้าราชการเปลี่ยนแปลงหลายรุ่นหลายรอบ ก็มีข้อที่อาจจะขาดตกบกพร่อง ไปบ้าง ตรงนี้เข้าใจ และยังตามมาด้วยมีการ ขอรับ เงินเยียวยาตามมาอีกหลายรัฐบาล ดังนั้น จึงเห็นใจ บรรดาข้าราชการของกรมน.ในปัจจุบัน ที่อาจจะติดตาม งานเรื่องนี้ไม่ต่อเนื่อง หรือจะมีประโยชน์อื่นใดหรือปัญหาใดก็ตามแต่ ทำให้ปัจจุบันเรื่องต้องกลับเข้ามาในสภาผู้แทนราษฎรอีกครั้ง นั่นก็คือการขอรับเงินเยียวยานะครับ การพา เมื่อวันที่ 19 กันยา 67 ที่ผ่านมานะครับผ่านสภา ได้ขอให้กอรมน.ปรับหลักเกณฑ์ ในการคัดเลือก บุคคลที่จะเข้ามารับสิทธิเยียวยา ปรับในเรื่องการแต่งตั้งคณะกรรมการ หลังจากผ่านสภาแล้วนะครับทางกรรมาธิการก็มีหนังสือกราบเรียนนายกรัฐมนตรี เมื่อ 19 มิถุนา 68 ที่ผ่านมานะครับ กุมภา 68 ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตาม ปรากฏว่า กอรมนได้มีคำสั่งที่ 450/2568 แต่งตั้งคณะกรรมการ ขึ้นมาใหม่ ปรากฏว่า ในข้อเท็จจริง มีหลายท่าน ไม่ได้เป็นผรท.คือไม่ได้เป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทย นอกจากนั้นที่สำคัญ ยังมีข่าว ออกมาในทำนองว่า มีการเรียกรับเงิน ในการที่จะมารับสิทธิ์เงินเยียวยา ตรงนี้ไม่ได้กล่าวหา ข้าราชการ โดยไม่มีหลักฐาน แต่เมื่อมีเสียงเหล่านี้ออกมามากๆเราก็ต้องฟัง ตัวแทนผู้ร่วมพัฒนา ชาติไทย ซึ่ง ได้รวมตัวกันเป็น สมาคม วันนี้เดินทางมาด้วยนะครับ ซึ่งชื่อ นายทูลสวัสดิ์ ยอดมณีบรรพต เป็นตัวแทนสมาคมเป็นนายกสมาคม องค์กรเครือข่าย ผู้ร่วมพัฒนาเพื่อชาติไทย รวมองค์กรต่างๆเหล่านี้ทุกภาคเนี่ย มีตัวแทน4ภาค เพื่อวันนี้ได้มาชี้แจงต่อที่ประชุม ว่า ทำอย่างไรถึงจะได้ตัวจริงเสียงจริงเข้าไปเป็นกรรมการ ประการต่อมาก็คือทำอย่างไรถึงจะประหยัดงบประมาณ ของทางราชการ ลงได้ เพราะมิฉะนั้นจ่ายเงินไป โดยมีการเก็บหัวคิว มีการเรียกรับในสิทธิ์ที่ไม่ควรจะได้รับเนี่ย ก็จะเสียหายต่อทางราชการเป็นอย่างมาก ที่ประชุมในวันนี้ รับเรื่องนี้ ไว้ดำเนินการ โดยเชิญส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง มาชี้แจงในวันที่ 3 กันยายน นอกจากเรื่องเงินเยียวยาก็จะพิจารณาเรื่อง ที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยด้วย ซึ่งเกี่ยวข้องกับหลายกระทรวงมาก วันนี้จึงเชิญ คุณทุนสวัสดิ์ ซึ่งมาร้องเรียนเนี่ยได้ขึ้นมา แถลงข่าวต่อพี่น้องสื่อมวลชนด้วยขอเชิญครับ
ครับ กับผมทูลสวัสดิ์ยอดมณีบรรพต นายกสมาคมเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาเพื่อชาติไทย รู้สึกเป็นห่วงอย่างยิ่งต่อสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบัน ที่ผม ต้องมาร้องเรียนถึงคณะกรรมาธิการนั้น มีปัญหาสืบเนื่องมาจาก นโยบาย 66/2523 ที่ได้ทำสัญญาไว้ ตั้งแต่ 2524 ถึง 20 มาถึง 30 จนถึงปัจจุบัน ไม่ได้รับพันธสัญญาตามที่ได้กล่าวได้ให้ไว้กับพวกเรา ที่ได้ให้ไว้กับพวกเราที่มาร่วมเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยนั้นได้แก่สองปัญหาเท่านั้น ปัญหาที่เป็นจริงก็คือว่าที่เราได้เสนอรัฐบาลรับรองไว้ก็คือ บัตรประชาชน บัตรประจำตัวประชาชน และทะเบียนบ้าน นอกจากนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะมีการเลือกตั้งเท่านั้น นอกจากนี้ที่อยู่อาศัยที่ดินทำกิน ไม่ได้รับการ เยียวยารักษาดูแล ประการที่สอง ตามมาเรื่องต่อมาทางภาคเหนือเรามี6ฐานที่มั่น เราไม่ได้ต้องการเงินเยียวยาเราต้องการสิทธิที่ดินทำกินที่อยู่อาศัย แต่ว่าส่วนกลางไม่ได้จ่ายตามนี้จะจัดเงินเยียวยาแต่ว่าไปตัดสิทธิฐานที่มั่น ภาคเหนือทั้งหมด เป็นส่วนๆคือ คู่สามีภรรยาจ่ายให้คนเดียว ทหารบ้านทหารหลักอำนาจรัฐประชาชนและผู้ที่อายุ อยู่ในป่าที่ต่ำกว่า 2,509 นั้น ไม่จ่าย สิ่งนี้จะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้พี่น้องประชาชนไม่พอใจแล้วก็เรียกร้องให้ตัวกับผมได้มีโอกาสร้องเรียนกับสิทธิมนุษยชน เวลานี้ เราขอขอบคุณและแสดงความยินดีว่ามีท่านสสวิสุทธิ์ได้รับเรื่องเหล่านี้ได้มาสู่กรรมาธิการ วันนี้ก็รู้สึกว่ามันมีปัญหาอีกเมื่อเขาจ่ายเงินแต่ว่าจ่ายไม่ครบถ้วนไม่เป็นไร แต่ที่สำคัญยิ่ง เวลานี้เสนอรัฐบาลแล้ว เรื่องทั้งหมดผ่านสภาผู้แทนราษฎรไปแล้ว แต่ว่า รัฐบาล มอบหมายให้ทางกอรมนส่วนกลางเป็นผู้ที่ประสานกับพวกเรา แต่ที่นี่การประสานไม่ได้ประสานกับพวกเราที่เป็นผลทตัวจริง เราจึงได้ก่อตั้งทั้ง4ภาคเป็น สมาคมเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาเพื่อชาติไทย แต่ว่าไม่ได้รับการเลือกตั้ง ตามอย่างที่สสได้กล่าวมาไม่ใช่เป็นผลทในนั้นใน16คนเนี่ยดูเหมือนจะมี4คนที่ไม่ใช่เป็นผลทตัวจริง แต่ไปกลับ มีการทำดำเนินการอย่างที่ท่านสสได้กล่าวมาแล้วเราเห็นว่าไม่ถูกต้องและก็ไม่เป็นผลดีต่อชาติบ้านเมืองและตัวผลทตัวจริงที่เป็นผลทตัวจริงครับดังนั้นเราจึงขอมาเรียกร้องต่อ สภาผู้แทนราษฎร และโดยเฉพาะกรรมาธิการสิทธิ ทางกฎหมายและสิทธิมนุษยชนของเราเพื่อที่จะดำเนินการให้ถูกต้องและต้องให้ส่วนเกี่ยวข้องมาดำเนินการครับส่วนสำหรับข้อสุดท้ายนั้นเราก็หวังอย่างยิ่งว่ามีพี่น้องผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยและไม่ได้ร่วมพัฒนาชาติไทยในแผ่นดินของเรายังไม่ได้รับสิทธิ์ตามพันธสัญญา ที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยไม่ได้มีดังนั้นเรามาอยู่แบบคนเถื่อนไม่ได้ เป็นคนไทย 100% 40 กว่าปีผ่านมาแล้วเวลานี้จึงได้ขอขอบคุณท่าน กรรมาธิการและโดยเฉพาะสื่อมวลชนที่ได้มีโอกาสให้ผมได้มาแถลงข่าวในวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สื่อมวลชนมีคำถามอะไรไหมครับ เชิญครับ อาจจะสงสัยว่าทำไม เรื่องผ่านพ้นมา 40 ปี เรื่องนี้ยังไม่จบ นะเรื่องนี้ยังไม่จบ ถ้าผมไม่ได้เป็นลูกศิษย์ พลเอกชวลิตยงใจยุทธ คงไม่ติดตามเรื่องนี้อย่างแน่นอนเพราะมันยากเหลือเกิน เนื่องจากผ่านมา หลายสิบปี หลายสิบปีแล้วเรื่องที่ดินทำกินที่อยู่อาศัยเนี่ย เกี่ยวข้องกับหลายกระทรวง นี่งานที่ทำอยู่เนี่ย เราก็ที่จำเป็นจะต้องมาทำ ก็เพื่อเห็นว่า บรรพบุรุษของเราคือหมายถึงรุ่นพ่อรุ่นปู่เนี่ย อุตส่าห์ คิดแนวคิดการเมืองนำการทหาร นำพาให้ประเทศชาตินะรอดพ้นภัย สร้างความสงบสุขให้กับบ้านเมือง แต่เบื้องหลังนั้น มีพันธสัญญาที่ไปตกลงไว้ ว่า เอาจะต้องเขาไปอยู่ในป่าเป็นสิบสิบปี ออกมาจะมีที่อยู่ที่ทำกินที่อยู่อาศัยอย่างไร นี่คือสิ่งที่เราซึ่งเห็นการทำงานของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมือง จึงจำเป็นจะต้องมาทำเรื่องนี้ให้บริบูรณ์ ใน 100% เสร็จไป 8-90% แล้วล่ะในสิ่งที่ทำให้บ้านเมืองสงบ แต่สิ่งที่จะตอบแทนเขา มันยังไม่เสร็จ จึงมีวันนี้ที่ต้องมาดำเนินการ ถ้าไม่มีคำถามก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ